อานุภาพของปืนกลและปืนใหญ่ทำให้ทหารราบต้องคลุกกับคูสนามในสงครามโลกครั้งแรกความจริงรถถังสยบได้ทั้งปืนกลและปืนใหญ่แต่ต้องอาศัยทหารราบเป็นกองหนุน รถถังจะขาดประสิทธิภาพสำหรับพื้นที่ในเมืองป่ารกทึบและเรือกสวนไร่นา ทั้งสองฝ่ายจึงต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะจุดด้อย ให้ทหารราบเป็นความคล่องตัวของรถถัง ทหารราบยานเกราะคือกำเนิดในสงครามโลกครั้งที่สองจุดประสงค์เบื้องต้นเพียงเพื่อใช้ลำเลียงกองทัพสู่สมรภูมิด้วยอาวุธขีดจำกัดกองทัพไม่สามารถรบด้วยยานขนส่งรูปแบบของทหารราบมีชื่อว่ายานเกราะลำเลียงพลหรือ APC เช่น M113 ของกองทัพบกอเมริกา
113 was designed ultimately to be a battle
เจ้า 113เนี่ยออกแบบมาเป็นแท็กซี่สงคราม
to move dismounted infantry from one point to another, to dismount
ขนย้ายทหารจากที่ หนึ่งไปอีก ที่หนึ่ง พวกเขาสามารถที่จะ เตรียมจู่โจมหรือว่าตั้งรับ
they could then mount their attack or their defense, essentially from a ground
จากภาคพื้น สมรภูมิเปลี่ยนไป เราต้องเผชิญกับอันตรายมากขึ้น
from a battlefield.
โดยเฉพาะปืนใหญ่ที่
But the battlefield has changed, and we are now faced with much more lethal weaponry,
ปะทะกันในอดีตและยิ่ง เชื่อมากขึ้นเว้นแต่คุณจะจับทหารหุ้มเกราะเหล็กเช่นลูก
particularly artillery
ทีมรถถัง
and we are increasingly convinced unless you
พวกเขาถึงจะอยู่ รอดปลอดภัยได้ในสนามรบ
your infantry,
ปัจจุบันนี้เราได้ออกแบบ ยาน เพื่อทหารราบ
be able to
และ ก็
They are not likely to survive very long.
ได้ใช้ต่อสู้ และ
So today we are designing a vehicle from which
ใช้ลำเลียง พล เช่น ในสมรภูมิครั้งหนึ่ง
fight,
ของเจ้า M113 ของกองทัพบกอเมริกานะครับ
as well as ground 113.
ที่เราเคยใช้มา ยานลำเลียงพลแบบใหม่มีชื่อว่า IFV สำหรับการออกศึก โดยทหารราบสามารถทำการรบภายในยานเกราะได้
An infantry fight
ยานรบของทหารราบต่าง จากยานเกราะลำเลียงพล
differs from an armored personnel carrier
สามารถต่อสู้ได้
that infantry can fight.
ใช้อาวุธจาก
It can use their weapons from under the
ใต้ยานเกราะ ได้ โดยทั่วไปเนี่ย
of the vehicle.
จะบรรจุอาวุธขนาดหนัก
Often, these vehicles have heavier weapons
ขนาดทำลาย รถถังได้นะครับแม้แต่ยานเกราะ รบด้วยกันเอง
that destroy tanks or other armored fighting vehicles, as well as those held by
โดยเหล่าทหาร ราบ ยานเกราะรบนี่จะเคลื่อนที่เร็วมากกอง ทหารราบอย่างเห็น
Obviously, an armored fighting vehicle can repair
ได้ชัด สู่สมรภูมิ
and can move on the battlefield.
ใน ยานรบ ของทหารราบเนี่ย
In an infantry fighting vehicle,
กระสุนปืนกลหรือว่าปืนใหญ่ ก็คว่ำไม่ได้ครับ
they cannot be killed by machine gun bullets,
เป็นประวัติศาสตร์ของนักฆ่า
artillery shell fragments,
แห่งทหารราบ
which historically
รถถังต้องการทหารราบในยานรบ
the worst killers of infantry.
มัน จึงประกบติดกับรถถังและปราบ
The
ขีปนาวุธ
need
ต่อสู้รถถังได้นะครับ
in infantry fighting vehicles, they
ทหารราบเนี่ยไม่ ว่าจะอยู่บนยานเกราะหรือว่าเท้าเปล่า
moving tanks to defeat anti-tank guided missiles,
ก็ต้องการรถถังด้วยเหตุผลเดียวกัน นับตั้งแต่
anti-tank guns,
ปี
handheld anti-tank weapons that threaten the tank.
1916 นะครับ เพื่อที่จะทำลายปืนกล
Infantry, whether in armored fighting vehicles or on foot,
ที่คอย กำราบทหารราบ
need tanks for the same reason they had in 1916,
มันต้อง พึ่งพาซึ่งกันและกัน เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
destroy the machine guns that can decimate The two elements need each other very much.
IFV มีป้อมปืนเช่นรถถัง แต่มันหาใช่รถถังไม่ เราจะมาดูความแตกต่างของยานเกราะทั้ง3ประเภท เจ้า IFV ตกอยู่ระหว่างรถถังและ APC เกราะไม่ได้แกร่งนัก และอาวุธก็ไม่ร้ายกาจเท่ารถถัง แต่มันมีเกราะที่หนา และอำนาจการยิงที่เหนือกว่า APC IFV และ APC ลำเลียงทหารราบสู่สมรภูมิ เหล่าทหารราบสละ APC และ IFV เพื่อการรบได้ถ้าจำเป็น ขั้นตอนของยานเกราะรุ่นใหม่ ถูกโต้เถียงกันมาก เพราะค่าใช้จ่ายสูงมาก ไม่มีอาวุธหนักขนาดรถถังและยังเสี่ยงต่อการสูญเสียอย่างมากอีกด้วย
Well, logically, the
ตามหลักการแล้ว
it's got to work with the main they should have better armour protection.
การลำเลียงพล ทำงานควบคู่กับรถถังจะดีกว่า การใช้ยานเกราะ
But the only way you would do that is to have a troop carrier the same size as a Challenger
แต่ทางเดียวที่ ทำได้ก็คือ ลำเลียง พล ขนาดเจ้า Challenger หรือว่า
or an M1, because that's the degree of protection you want, and that would be very expensive and very large.
M1 เพราะ นั่นคือประสิทธิภาพเกราะที่คุณต้องการ นะครับ และมันจะต้
So there is a relationship between the weight of the vehicle and the armour.
องจ่าย อย่างหนักทีเดียว เพราะมีความสัมพันธ์
I mean,
ระหว่าง
buy
น้ำหนัก และ
Bradley, something like 7,000.
ราคาสุทธิอยู่นะครับ คุณซื้อแบรดลีย์เอาสัก 7,000 ประมาณนั้น และถ้าเป็นราคาของ M1
Prohibitive amount.
มันต้องถูกยับยั้งแน่นอน หน่วยนาวิกโยธิน มียานลำเลียงแบบพิเศษ LAV หรือยานเกราะขนาดเล็กทำหน้าที่เดียวกับ IFV แต่ใช้ล้อแทนตีนตะขาบ มันบางกว่า US Army Bradley และสามารถขนย้ายด้วยเฮลิคอปเตอร์ เครื่อง AAV7 เป็นแบบสะเทินน้ำสะเทินบก มีไว้สำหรับยกกำลังพลจากเรือขึ้นบก โดยคำนวณน้ำหนักในทะเลและบนฝั่งให้เท่ากัน การปฏิบัติการคล้ายกับเจ้า APC ของกองทัพบก แต่มันลุยทั้งบนบกและในน้ำ